ใส่มักนาวมันก็บ่คาวดอก
อืมพอดีแซ่บนะซ้ำนี่ มะกอกก็ใส่บ่
เชี่ยนี่นะใช่มาก็ไอ้
อืมใส่มะกอกก็ได้
อืมอืม ตาม
ว้าพี่น้องเอ้ย
ใส่ได้ได้เป็นนัวนะหน่อยหนึ่ง
เพิ่นก็ฝากเงินมาให้เพิ่นเติมน้ำมันรถ ซื้อบัตรซื้อของอยู่ของกินหั้นแหละ
โดย
เนาะพี่น้องโดยเป็นจำนวนเงินก็หนึ่งล้านพี่น้องสามแสน
ฝากเงินมาให้น้องแหล่ใส่น้ำมันรถหรือว่าซื้อของกิน
โดย
ขอให้อ้ายเพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนา
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องราตรีพี่น้องพบพ่อตอนนี้กะอยู่เตาถ่านเด้อพี่น้องเนาะโดยหลังจากที่ว่าอันสอนกุ้งขึ้นมาพี่น้องเอ้ยยามแลงๆเนาะ สอนให้แม่เฒ่าค่ำเพิ่นพี่น้องพอได้กินเนาะพี่น้องโดยภูวงก็จะเพิ่นไปเฮ็ดหยังสอนแม่เฒ่าแหละอาจจะเฮ็ดกินบ่พี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดอันใดกินก็บ่ฮู้เนาะโดยพอดีภูวงเพิ่นมาเตาถ่านพี่น้องน้องราตรีก็มีแนวสิมามอบให้ทางภูวงเพิ่นเนาะโดย ก็เป็นจำนวนเงินพี่น้องทางอ้ายอันใจดีเพิ่นฝากให้เนาะ ใส่น้ำมูกน้ำมันรถนี่แหละพี่น้องเติมเน็ตอีหยังหั้นแหละเนาะโดย เพิ่นฝากมาล้านปลายพี่น้องเนาะ สองพัน ปลายแหละแต่ว่าน้องราตรีก็แลกมาให้เพิ่นเป็นเงินกีบ เพราะว่าอันไปเอาแล้วก็แลกมาเป็นเงินกีบเนาะล้านกว่าๆพี่น้องเอ้ยล้านปลาย ก็ สิมามอบให้เพิ่นอยู่นี้ตอนแรกก็ว่านี่ก็ไปหาเพิ่นอยู่แต่ว่าอันมันยังเอาบ่ได้เนาะก็เลยบ่ได้ให้เพิ่นพี่น้องโดยเดี๋ยวจังใดก็ไปหาทางภูวงกับแม่เฒ่าเลยพี่น้องจักมันเฮ็ดกินหยังเนาะโดย ว่าพี่น้องเนาะผู้เปิดภาพมาพี่น้องบรรยากาศช่วงแลงๆเนาะ ฝนก็คือสิบ่ได้ตกพี่น้องมื้อนี้ว้ามีแต่ควันถ่านเนาะ มื้อนะก็ฝนตกพี่น้องน้ำอ่างเบิดเต็มหนทางเนาะทางใดก็ ทางฝนแหน่พี่น้องทางลม พากันมา พอดีพากันไปซื้อแนวกินแหน่พี่น้องแนวกินไปสู่น้องเพิ่นกินทางภูวงก็ได้ โอ้ มักมี่แม่เฒ่าให้นะนี่ ให้ภูวงเมื่อกินพี่น้อง มักมี่ดิบเนาะเอามาต้มเนียน เฮ็ดกินได้หลายอย่างพี่น้องมักมี่ก็ได้ ว้าติโต ไก่แม่เฒ่าเพิ่นก็เลี้ยงบ่ได้หลายดอกพี่น้องเอ้ยพอได้อันนั้น เตาถ่านแม่เฒ่าเพิ่นก็ควันอยู่เนาะ อ่าติโต ช่วงแลงๆพี่น้องเสียงไก่เสียงหยังเนาะโอ้สบายดีเด้อภูวง
สบายดี
ว่าเพิ่นเฮ็ดกินให้แม่เฒ่านำ อันสิเราสิตำเอาบ่
แม่น
ว่ากุ้ง <laughs> กุ้งกับปลาสบายดีเด้อแม่เฒ่าเด้อ
สบายดีกุ้งกับปลาจำเข้ากันให้แล้ว
โดย ตามเข้ากันเลยบ่
เข้ากันเลย
<laughs> ยามแลงเนาะเฮ็ดกินแลง
สบายดี
นึ่งข้าวแล้วบ่
เบิด
อืม
นึงเลย
ข้าวเย็นน่ะ
กินกินข้าวเย็นเอาก็ได้เนาะ ว้าไม่ตีไก่แม่เฒ่า <laughs>
โอ้ย มือก็ยังไม่นอนอยู่
เออ ตำใส่หมักเผ็ดพี่น้องแซ่บแล้ว
ใส่มักนาวมันก็บ่คาวดอก
อืมพอดีแซ่บเลยซ้ำนี่ มะกอกก็ใส่บ่
เชี่ยมีน้ำแค่มาเกาะไอ้
อืมใส่มะกอกก็ได้
อืมอืม ตาม
ว้าพี่น้องเอ้ย
ใส่ได้ได้เป็นนัวนะหน่อยหนึ่ง
อืม
เป็นตาแซ่บอีหลีแม่เฒ่าเห็นนี่ ตำกุ้งเด้อพี่น้อง ตำกุ้งกับปลา
กูก็ไป
ปลาซิวเนาะปลาซิวน้อย
ไปจีเนาะพักนี่ก็แม่นมาหาวแล้วไปดู
อืมผักก็มีแซ่บเลย ผู้สาวตำกุ้ง <laughs> เพิ่นกล้ากินอยู่บ่นี่ บ่กินพี่น้อง มันก็บ่ได้
แต่กี้ก็กินอยู่แล้วแต่ว่า
มันบ่ได้มีเลือดมีหยังดอกอันนี้นะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่อยาก
อืม
บ่อยากแล้ว
แม่เฒ่าเพิ่นล้างผักใส่บ่นี่
พักนี่ก็หนาว
ผักหอมเนาะ
อืม เอา
เน่าแล้วผักมันโดนเลย ไว้ในถุงยางให้เน่าไว้
ไปดูยาครับ
โอ้ ตำมุ่นๆเลยแม่เฒ่ายังกินได้ ใส่ผักนำมันจั่งตำง่าย
ใส่เลยนะ
มักมี่จะเอามาได้ใส่นี่นะ
เออยังห่า
เออเพิ่นเอาให้
เออ
ก้างก็มีหยังก็ให้มันแหลกลงนี่แหละติ
อืม
ใช่ระบบเป็นงูใช่ระบบเขาโค
ย่างข้าวคั่วนะเป็นนัวนะใส่แล้ว
ใส่แล้วบ่
หน้าเขาโคแบบถูกมันฮะ
อื้อข้าวคั่วก็มีเนาะใส่ข้าวคั่วมันจั่งหอม แซ่บและกินกะ อาหารแลงเอื้อยเอื้อยหน้าได้ยังกินซะ กินนำกันบ่ เราสิกินนำอยู่บ่
มันก็แบ่ง แบ่งกินนะแบ่งมันต่างหาก
เออกินอยู่
เฮ็ดไปคุกกับปูได้ได้สี่ห้าตัว
เออขุดกระปูก็ได้เนาะ
เจ้าแล้วเจียวกับปูกินบ่จัก
ฝนตกซ้ำ
เฮ็ดให้กูเก่งกูไม่เก่ง
<laughs>
ใส่หลายบ่
กูจะจำกิน
ใส่หลายก็หอม อืม ใส่ข้าวคั่วเป็นนัวพี่น้อง ตำกุ้งแม่เฒ่า
ปลาหอมอีหลีบัดนี้
<laughs> อาหารเด็ดเดี๋ยวนี้ <laughs> อาหารหนอง แม่เฒ่า ก็ลงบ่ได้ดอกพี่น้องน้ำก็เลิกเลิก
เออ
ฝนฝนตกแน่เนาะ มื้อ
คนตกแก่
ฝนตกแน่
ตกกับน้ำมุกลงได้แก่มุกได้แก่มุกได้
อืมแม่นแหละ
ฮะ
อืม
มันแก้มุกไม่ได้
ตำ ใส่มะกอกพอดีแซ่บเลย
แดกคักแล้วบ่
เด้เบิ่งก่อนเถอะ ตักเบิ่งก่อน
ไม่
เบิ่ง
เชื่อก็ยาก
ชิมดูฮะ
ไม่เชื่อก็ยากไปได้
ว้าพี่น้องสีสัน ป๊อคักอะเลย
แจ๊
ชิมดูไหมเฒ่า
ซิมแม่เฒ่าซิม กินนะพี่น้องคักอะเลย
มันมันเป็นอะไรมันบ่พอตัวใดละเติมใส่บัดนี้
เติมปลาแดกแม่เฒ่าวะ
ไม่เชื่อก็ยากไปได้
<laughs> ซิมก่อน
ยังบ่อันนั้นคักเลย ตัว ชิมตัวมันอันนั้นนะเป็นอะไร ฮะ
จางดี
จางบ่ ใส่อันนั้นได้เกลือแล้ว เติมเกลือลง
ใช้เจ้า สิตาม
เติมเกลือเติมแป้งนัว
จ้ะ
บ่บ่แม่นบ่ใส่ปลาแดกนำบ่ได้ใส่บ่
ใช่ไปเลยนะ
ปลาแดกแล้วจั่งแซ่บ <laughs> แม่เฒ่าขึ้นเอาอยู่เทิงเนาะ จะพอแล้วบ่อยากใส่ได้ว่าอยู่เทิง
มันบ่หมุนค่ะ
<laughs> บ่หมุนคักว่าทางนี้ก็ ก็สำหรับบ่มีแขวเนาะเอาหมุนๆแล้ว
แม่เฒ่าจังจำกินง่ายเด้
ตะเว็นตกดินพี่น้องเอ้ยพอดีค่ำเนาะขึ้นมากะ เงียบเหงา ใส่ปลาแดกนำมันจั่งนัว ไผอันนี้เจ้าก็ยังบ่ได้หุงเนาะ
ย่าง
ไฟโซลาร์เซลล์เจ้านะ
ย่างขึ้นในใจ อยู่เนี่ยพี่ย่างขึ้นในใจอยู่
อืม อืมโดย เติมปลาแดกลงไปนำ
ป้าดบ่เด็กก็กิน แรงมากเลย
พอแล้วอย่ามันเค็มค่ะวะ
แต่ว่ามันกินไม่จัด
อืม
พอละ
กินไม่กินไม่ได้หรอก
<laughs>
กินไปกินกินไก่กิน
ไก่กันเนาะ
เซอร์เซอร์
ตอนแลง อืม
คุณนี้ก็ได้แต่ตำอย่างเดียว
อือฮึ โอ้ ปลาติโตพี่น้องเอ้ย
อืม
ตำกุ้งน้องหมากะ
โอ้ยโอ้ย
ตำกุ้งเด้อพี่น้องแซ่บๆโอ้ ทางนี้กะ
เอาเจ้าไปใส่อันนั้นบ่เมื่อกี้นี่
ใช่เหรอ
อ่ะอันนั้นเลยใส่แต่ปลาแดกนะ
ปลาแดกก็พอแล้วใส่อันนั้นหลายมันก็สิเค็ม
ชิมมึงดูฮะ
พอ
มันพอดีหรอบ่
พอดีแล้ว
ตักใส่ถ้วยเลยเฮ้ย เนียนอันเอาในในบ่วงนะเสียดาย
เลี้ยงลูกไปเจอแล้ว
ให้ได้ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยแล้วก็เลยสอนบ่ได้หลายเพราะว่าบ่ได้เอานำเพิ่นดอก เพราะว่าผู้วงก็มีแนวกินแล้ว เอาหมักหมี่เมื่อเนียน อืม
จงเฮยหน้าน้อยนี่
อืม
เดี๋ยวขก ตักที่กินที่เลย ตักที่ให้ เย็น
พอบ่
เบิ่ง
อืม
น้อยโพดบ่
นี่เลย บ่
พอดีแล้ว
เคยอยู่
แล้วแล้วพี่น้องบัดนี้
ยันหลายคน
ตำกุ้ง
ไข่หน่วยใหญ่นี่ให้เจ้า
<laughs> อัน
อ่ะ นี่
แล้วแล้วบาดนี้
กินแล้วแหละหางบ่ได้กินนำได้
แล้วละกินบัดนี้
กินเลย
กินเลยเลยไหมถามเอ้ย
แม่เฒ่าสิกินเพิ่นว่าพี่น้องกินข้าวแลงเลยแม่เฒ่านะ
อืม
หางบ่ได้กินนำ <laughs> อ้าพี่น้องโห
เบิ่งขมัดไว้ ไปไหนเพราะว่า
บรรยากาศฝนตกพี่น้องมื้อนี้สิตกบ่หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเมื่อเบิ่งเฮือนเบิ่งหยังได้ฝนตกแล้วก็โหยอมลังกะสีหัวพี่น้อง ฝนตกก็ร้อนใจ <laughs> เพราะว่ามันนั่นนั่นเนาะมันเปียกอิหยังและเครื่องของก็ หลายแถวเฮือนนะเสื้อผ้าหั้นนะ ย้านมันตกอยู่ดอก อืม กินแล้วแหละกินเลยฮ่าๆกินกินนี่แหละข้าวเที่ยงนะฮะกินหวังคำ
อืม
ได้บางหมี่มาป่นแล้ว
อืมกินกินเยี่ยมกันให้
เออกินกิน อืม พอดีกินข้าวแรงไม่เท่ากันเนาะพี่น้องเอ้ย คำเลย
กินข้าวแรง
อ่า
เขาเองจะกินไม่ได้ได้ทำมีตัดโนดมัน
แจ่วตัดหนวดออกเนาะไม่เท่าเนาะ
โอ้ยจะโนดไปยิกออกคนนี้
อืมอืม
นะขอบคุณพระเจ้า
เดี๋ยวมันคาปากอันยังแหละ
เออมันไปคือ
อืม
กินข้าวกับแรงแม่
อืม กิน กินกิน
ขอบคุณ
แซ่บอยู่บ่
แซ่บพอดีแซ่บ
พอดีแซ่บไหมถามว่า <laughs> อืมพอดีกินเนาะ
อืม พอดีแซ่บ
กินแหละ
จีก็ไม่กินได้ก็ไม่ดี
เฮ้ยกินโลดเฮานะบ่ปานใดดอก ก้อยมื้อน่ะกินน้ำปลานางก้อยกุ้งเนาะ
อืม
เพิ่นก้อยแบบอันนั้นเลยพี่น้องกุ้งเต้นนี่แหละ
เออก็กินกิน
มันบ่ได้มีเลือดดอกเพราะว่ามันเป็นอันนั้นเนาะแม่เฒ่าเนาะ
อืม
กุ้งน้อยๆนะ ถ้ากินแบบเฮาก้อยสุกก็บ่ได้แซ่บเลย
อ๋อ ไม่แซ่บก็ชุบ
ดนๆได้กินเทื่อหนึ่งกินดุหลายก็เป็นพยาธิ
นะ
<laughs> กินนั่น ดนๆกินเถื่อ
ก็ไม่ให้กินไม่ได้โน่ตรงนี้
อืม
หาเรื่องกิน
ผู้วงเพิ่นก็อันนั้นพี่น้อง
ป่า
<laughs> เพิ่นอันนั้น
กินเพื่อก็ดี
ได้มังมี่เมื่อได้พี่น้องเอ้ยทางนี้ก็ มังมี่อัน แม่เฒ่าให้เอาเมื่อเนียนนี่แหละ เมื่อเนียนกิน
บักใหญ่เลย
หน่วยใหญ่ๆเนาะ มันบ่มีบ่ได้มียางบ่
มีอยู่มีบ่หลายปานใด
อืม
ป้าหนักเติบ
โอ้ สามสิกิน <laughs> สามสิกิน
ต้มนี่เพื่อสิเปื่อยนี่เนาะ
อืมเอามาเนียนสู่น้องกิน ต้มตะเวนตกดินนะพี่น้องมันจะมืดๆหน่อยหนึ่งเนาะ อืม เอาพี่น้องบ้านนี่ให้เพิ่นนั่งก่อนเนาะย่างหลาย <laughs> ตำกุ้งให้แม่เฒ่าแล้วแหล้วเนาะได้มังมีหน่วยใหญ่พี่น้องเอ้ย สิเมื่อนำกันนะพี่น้องสิมาส่งหัวมานำกันเนาะไปซื้อแนวกินแล้วก็เมื่อว่าบัดนี้ค่ำเลย พอดีค่ำพี่น้องเพื่อขึ้นมาแต่สอนแน่เนาะ
แม่น
ใครแต่ว่าได้พี่น้องเอ้ยปกติก็พอได้กินไปสอนน้ำปะนางมื้อนั้นก็สามสี่บาท มื้อนี้ไอ้ธงเพิ่นลงแน่นะ <laughs> ทางนี้ก็บ่กล้าลงพี่น้องเพราะเพิ่นลอยน้ำบ่เป็นเนาะ แบบ
แม่น
บ่ได้เคยนั่น
ย้านลิงหัว <laughs> ย้านมันลิ
แม่นมันมันเลิกเด้พี่น้องฝนตกแน่
ลงแต่เถื่อเดียว
อืม โดยเนาะพี่น้องมามื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ยน้องลาตี้ก็มีทางอ้ายใจดีเพิ่นหั้นแหละอ้ายผู้เก่าหั้นแหละ
โดย
เพิ่นก็ฝากเงินมาให้เพิ่นเติมน้ำมันรถ ซื้อบัตรซื้อของอยู่ของกินหั้นแหละ
โดย
เนาะพี่น้องโดยเป็นจำนวนเงินก็หนึ่งล้านพี่น้องสามแสนสามสิบพันกีบเด้อ มีแต่ให้เพิ่นนับใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งก่อน อืม โอ้ย อืม นี่
ใจ
นับเบิ่งก่อนพี่น้อง หนึ่งล้านสามแสนสามสิบพัน มีมีใบใบห้าสิบกับใบแสน
ครบแล้ว
ครบบ่
แม่น
อ๋อยันว่าบ่ครบเนาะ <laughs> อืม มีใบห้าสิบพี่น้องเพราะว่าว่าสิเอาเงินบาทมาให้ก็ยังสิยากไปเปลี่ยนเนาะก็เลยว่า
แม่น
เพราะว่าบางมื้อก็เงินก็ลงพี่น้องบางมื้อก็ขึ้นเพราะว่าพันหนึ่งนี่บางมื้อก็ได้แต่หกแสน บางมื้อก็หกแสนสามสิบพันเนาะมันบ่คือกันพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ฝากมาให้ซื้ออยู่ซื้อกินในครอบครัวหั้นแหละเนาะเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย ก็ผู้เก่าที่เพิ่นเคยให้หั้นแหละเพิ่นก็เคยช่วยมาตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดเรือนพู้นเนาะ
โดย
ซื้อท่อห้องน้ำอิหยังหั้นแหละพี่น้องหลายอย่างอยู่เพิ่นก็ช่วยจนมาฮอดตอนนี้ แบบโดนๆเพิ่นก็ให้เทื่อนึงพอได้ใช้น้ำมันเนาะบางทีก็ไปส่งน้องไปโรงเรียน ช่วงนี้เพิ่นก็เก็บถ่านช่วยแม่เพิ่นอยู่เรือนพี่น้องบ่ได้ค่อยไปไส <laughs> แล้วแล้วบ่บัดนี้
แล้วเบิดแล้วบัดนี้
อืมรู้อยู่บ่ว่าได้จักเป๋า
อันประมาณซาวปลายนี่แหละวะ
อืม
เพราะว่าตอนขวัดก่อนน่ะก็ได้ประมาณเจ็ดแปดสอบนี่เด้
อืม
พอดีขวัดออกเบิดก็ได้ประมาณสิบปลายหรือว่าซาวปลายบ่
เออ
ประมาณซาวนี่แหละ
เพราะว่าอั่น
ถึงซาวปลาย
ถมใส่ดินพี่น้องไหม้ไวแน่เนาะ
แม่นถ่านก็งาม
อืม ถ่านก็งามแล้วก็ เก็บช่วยกันพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็พอดีแล้วมื้อเช้านี้แก่มาขายเองเลยบ่
แม่น
อืมใครแต่เพิ่นแก่ใส่รถได้พี่น้องได้อัน
ได้อยู่
แก่ใส่หาเป๋าแม่นบ่
แม่น
เออ มาขายแถวนอกนั่นแหละพี่น้องขายบ่อยากดีเนาะถ่านกันเนาะ
ได้อันสอบสามสิบห้านี่
อืมเป๋าละสามสิบห้าพันบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะคือถูกแท้
แถวพุ่นน่ะได้อยู่ประมาณสอบสี่สิบแถวพุ่นน่ะ
อืมแบบว่ามันก็ราคาบ่คือกันเนาะ
แม่น
เอาออกมาขายแถวนอกพี่น้องหลุดถ่านก็ได้ ปกติแม่เพิ่นเคยขายสอบสี่สิบบ่
แม่น
อืมบัดนี้เพิ่นได้แต่สามสิบห้า พื้นก็หายากๆแน่พี่น้องเอ้ยงดโดนเติบแล้วบัดนี้เนาะ เผื่อไปหาตัดไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ไปตัดไม้ฝนตกนี่แฮ่งบ่ได้ไปแล้วย้านฟ้าดังซุมื้อนี้ ทางฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นว่าฟ้าร้อง <laughs> ฝั่งลาวเราเอิ้นฟ้าดังพี่น้องย้าน
มื้อฝนตกนี่ก็จนไฟดับสองเทื่อ
โทรศัพท์ก็บ่ได้เล่น อืมไฟก็ดับนำบัดนี้เนาะ เป็นตาย้านเด้พี่น้อง ทางนี้ก็เตาถ่านนี่มืดเด้พี่น้องยามกลางคืนมีแต่ไฟโซลาร์เซลล์แม่เฒ่าหั้นแหละของบ่บนก็มี แม่เฒ่าเพิ่นก็กินข้าวแต่เว็น ค่ำมาแล้วก็ย้านฝนตกลม เพิ่นบ่ได้นอนในนี้ถ้าฝนตกลมเนาะ
พู้นเพิ่น
อื
<laughs> ไปหลบไปหลบภัย
ม ย้านเดะ รถไฟว่ะสังกะสีก็มัน
เราก็ย้านเนาะสังกะสีคือตูบก็น้อยเนาะ
แม่น ย้านว่าสังกะ
เพิ่นก็ย้านแหล้วเวลามันลมแรงนี่
แม่นย้านมันปลิวพี่น้องขนาดร้านขายเฝอนี่เนาะ
แม่น
ยังไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อันลมพายุเนาะซุมื้อนี้เป็นตาย้านเดะ ฝนฟ้าบ่คือเก่าพี่น้องเนาะโดย มีแต่จั่งใดก็ให้เพิ่นขอขอบคุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นคือเก่าเด้อ
โดยทางน้องแหล่ก็ขอขอบบุญขอบคุณทางอ้ายใจดีเพิ่นเด้อที่ว่าเมตตาอีตนสงสารทางน้องแหล่ที่ว่าฝากเงินมาให้น้องแหล่ใส่น้ำมันรถหรือว่าซื้อของกิน
โดย โดย โดย
ขอให้อ้ายเพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัยเด้อร่ำๆรวยๆเด้อสาธุ
โดยสาธุเนาะก็ขอให้อ้ายเพิ่นอยู่ดีมีแรงพี่น้องที่ว่าฝากเงินมาให้เนาะก็พอซื้ออยู่ซื้อกินแล้วก็ใส่น้ำมงน้ำมันรถเนาะก็ใส่น้ำมันก็ไปพี่น้องถ้าได้ออกมาเตาถ่านหรือว่าพาแม่ไปห้านก็ใส่เนาะแฮงดุพี่น้องเอ้ยน้ำมันก็แต่เก่านะใส่ได้สิบพันเดี๋ยวนี้นะบ่ได้แล้วสิบพัน
โดย แม่น
สามสิบพันขึ้นไปพี่น้องราคา
น้ำมันก็แพง <laughs> อิหยังก็แพงเบิด
แม่น มันก็บ่คือเก่าพี่น้องอีหยังก็โหแพงไปเบิดเลย คือเราเฮ็ดเวียกก็เพื่อสิได้พี่น้องเงินก็ได้ล้านหนึ่งแต่เก่าเพิ่นเฮ็ดยังบ่ได้ได้ล้านหนึ่งเนาะเดือนหนึ่งน่ะได้แต่เจ็ดแสนพี่น้อง
แม่น
<laughs> เที่ยวไปเที่ยวมาก็บ่พอกินบ่บ่กุ้มหั้นนะเพราะว่าเราไปทุกมื้อผัดใส่น้ำมันรถก็บ่มีเงินอีก แต่เก่าไปเฮ็ดนะเพิ่นใส่เองบ่น้ำมันหรือเพิ่นใส่ให้
ใช้เอง
อืมใส่เองแล้วก็แบบซื้อกินแหน่พี่น้องบัดมาแล้วก็บ่พอกินเนาะก็เลยมาอยู่เรือนเราก็เฮ็ดทานหยังนำแม่นี่แหละพอได้กินข้าวก็ไปซื้อแล้วบ่หรือว่าติดเอา
ติดเอา <laughs> ก็ได้เงินเดือนแล้วก็ไปจ่ายเพิ่น
อืมติดเอาคือเก่า
คะแนนแบบ
เออ
อั่น เคยซื้อนำเพิ่นหั้นนะ เพิ่นก็ลดให้แหน่
อืมเพราะว่าเพิ่นได้เงินพี่น้องแบบเราเฮ็ดคลิปนี่นะพอได้บ่หลายก็พอได้ซื้อเนาะ
แม่น
พอได้ซื้อข้าวอยู่พี่น้องมันก็ดีกว่าเราที่แบบ ถ้าว่าเราคิดว่าเราไปเฮ็ดเวียกนี่ก็เราบ่มีเงินใส่น้ำมันอิหยังก็คือเก่าเนาะ
แม่น
ไปทุกมื้อพี่น้อง
คือ อั่น สมมุติว่าบ่มีน้ำมันรถแล้วก็ขาดก็เพิ่นก็ตัด
แม่น
ตัดเงินเดือนบัดนี้
แม่น ตัดเงินแบบเราขาดดุๆก็ย้านเพิ่นไล่ออกหั้นแหละเนาะ
ก็ ยัง แม่น แฮ่งบ่ได้
<laughs> โดย แต่อันนี้เราเฮ็ดคลิปพี่น้องค่ะถ้าว่าเรามีหม้องถ่ายหรือว่าจั่งใดก็ได้บ่หลายก็พอได้ซื้อข้าวเนาะจ่ายหนี้ค่าข้าวพี่น้องก็พอได้ส่ำเราเฮ็ดหั้นแหละเพราะอืม
แล้วก็ ใช้กันหั้นแหละกับ อั่น
แม่น
เงินขายถ่าน ซื้อข้าวซื้อน้ำก็ได้
แม่น เพราะว่าเราสิไปไกลบ่อิหยังมันจั่งใดก็บ่ได้พี่น้องผู้หญิงย้านแล้วก็ซุมื้อนี้มันก็บ่คือเก่าเนาะสถานการณ์ก็ได้ <laughs> ก็เลยว่าอยู่แถวนี้แหละพี่น้องเฮ็ดหยังพอได้ก็เฮ็ดไปเนาะจักสิว่าจั่งใดเอาพี่น้องเดี๋ยวก็สิพากันเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยค่ำแล้วบัดนี้เนาะโดยเอาสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยพี่น้องคลิปนี้ขอลาไปแล้วเด้อพี่น้องเนาะโดยจากคลิปนี้น้องราตรีก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะทางอ้ายใจดีเพิ่นเด้อที่ว่าฝากเงินมาให้ทางผู้วงเนาะพี่น้องพอได้ใส่น้ำมูกน้ำมันซื้ออยู่ซื้อกินในครอบครัวหั่นแหละโดยก็ขอให้อ้ายสุขภาพร่างกายเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮงเด้อขอให้อ้ายร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆเนาะโดยคลิปนี้ขอลาไปแล้วพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี